เนื่องด้วยวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน หรือวัน จป. โดยเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประเทศไทยได้ออกกฎหมายบัญญัติให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ให้ปฏิบัติหน้าที่แนะนำ กำกับดูแลให้ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการได้รับความปลอดภัยในการทำงาน สำรวจตรวจสอบความไม่ปลอดภัยที่อาจเกิดขึ้นได้จากเครื่องจักร อุปกรณ์ และเครื่องมือ ตลอดจนสภาพแวดล้อมในการทำงาน และเสนอให้มีการป้องกัน หรือแก้ไขปรับปรุงสภาพแวดล้อมในสถานประกอบกิจการให้ได้มาตรฐาน เพื่อเป็นการระลึกถึงวันดังกล่าว สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดเชียงใหม่ และเครือข่ายด้านแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรม รวมน้ำใจสู้ภัยโควิด วัน จป. ขึ้น โดยได้รวบรวมเงิน อุปกรณ์ และสิ่งของ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานแก่บุคลากรทางการแพทย์ เช่น หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ เจลล้างมือ น้ำดื่ม โดยจัดพิธีส่งมอบในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ มีนายชัชวาล ชัยบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานรับมอบ และได้ส่งมอบสิ่งของต่อให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ พิจารณาจัดสรรให้แก่โรงพยาบาล และสถานกักตัวตามความเหมาะสมต่อไป